คุณผู้ชมครับการประมูลในวันนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับในการประมูล 4G บนคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ค่อนข้างจะยืดเยื้อยาวนานแล้วก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าการที่นานแบบนี้ก็หลายคนอ่อนเพลียไปตามๆกันครับทั้งสื่อมวลชนทั้งผู้เข้าร่วมประมูลที่ยังคงถูกเก็บตัวไว้ในห้องของการประมูลนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับคุณเขมิกาพรหมพันใจไปเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนของการรอคอยว่าจะได้ผู้ชนะการหรือไม่ติดตามได้จากรายงานครับ
3 2 1ยังนะครับยังนะครับ ยังจะอยู่อีกนานนะครับพี่ๆน้องๆนักข่าวนะครับยังอยู่อีกนานนะครับ
เสียงโห่ร้องดังขึ้นทุกครั้งเมื่อการประมูลสิ้นสุดลงในแต่ละรอบ และเจ้าหน้าที่ที่ประกาศว่าการประมูลยังไม่ยุติ รอบแล้วรอบเล่า ที่คอยสร้างความตื่นตัวให้กับทัพสื่อมวลชน ที่เฝ้าเกาะติดการประมูลตั้งแต่เช้ายันดึกทุกๆ 15 นาที ตลอดทั้งวันบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม เริ่มตั้งแต่ประธานกสทช.พลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีที่ใส่ใจเดินมาให้ข้อมูล คอยถามไถ่ใส่ใจเหล่านกน้อยที่ย้ายรังมาเฝ้าเวทีประมูล อีกคนที่เดินทางไปมาหลายรอบและเป็นกำลังใจให้พร้อมกับคอยให้ข่าวเป็นรอบๆ บอกเลยว่าไม่ทิ้งกันค่ะ อยู่กับท่านไม่ต้องกลัวเหงา ยังไม่รวมบรรดาเจ้าหน้าที่ที่คอยเสิร์ฟอาหารจานร้อนจานเย็น ตลอดทั้งวันแทบนับมื้อไม่ได้เลยนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม ตอบเลยว่ามากค่ะ การประมูลเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ จนตอนนี้ทางกสทช.เนี่ยเขาต้องทดเวลาบาดเจ็บแล้วล่ะค่ะ ว่าผู้เข้าประมูลเขาอึดแล้วนะคะ แต่คนที่อึดไม่แพ้กันก็คือกองทัพสื่อมวลชนค่ะ
มาตั้งแต่7:30แต่ละรอบที่ออกมาเราก็จะแบบ เฮ้ยแบบนิ่งหรือยังนิ่งหรือยังก็ยังดุเดือดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำงานของเราอะเนาะเราก็ทำงานแบบ เกาะติดตลอดทำงานของเราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เห็นให้แบบ ให้ดูดักนำเสนอให้แบบผู้ชมได้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
7 โมงค่ะ เล่นอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็ดูความคืบหน้าหน้าเว็บเป็นยังไง แล้วก็ลุ้นที่นี่ทุก 15 นาที ที่มันมีการเคาะมีราคาเกิดขึ้นมันก็ต้องมาใจจดใจจ่อกับเขาพอสมควรเหมือนกันหัวหน้าคะหนูเต็มที่นะคะ
ต้องบอกว่าคนพันอึดขนาดแท้มาด้วยใจกันล้วนๆเลยนะคะเหล่าสื่อมวลชนทุกแขนงต่างก็ปักหลักลุ้นผลการประมูลเกาะติดขอบเวทีกันแทบไม่เป็นอันกินอันนอน ทุกสื่อรายงานสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที ไทยรัฐทีวีเองก็เช่นกันค่ะ แต่งานนี้ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจ เทลงมาโครมใหญ่ ทีมงานสื่อต้องตื่นตัววิ่งอพยพขนข้าวของกันจ้าละวัน ลุยงานกันมาทั้งวันก็ขอแอบงีบบ้างอะไรบ้างนะคะ จบงานแล้วก็ลากันไปเจอรอบใหม่รอบหน้าการประมูล
ตามความคืบหน้าของการประมูล 4G บน
ขึ้นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ คิมิกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คงต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับทั้งสื่อมวลชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ร่วมประมูลนะครับทีมข่าวของเราก็ปักหลักตั้งแต่ตี 5ของเมื่อวานนี้จนถึงณเวลานี้ยังคงปักหลักอยู่ครับเดี๋ยวจบรายการผมจะไปปักหลักรอกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปด้วยครับ